ครึ่งไห้ <laughs> เกี่ยวอะไรครึ่งไห้นะทุกคน อาจสิบ่ได้เกี่ยวเบิดเนาะทุกคนเพราะว่าบางไห้มันก็ยังบ่ทันสุกนี่ โอ้คักเนาะ <laughs> นี่
เต้หาดูจังไห้นี่มันสิได้จักสอบ
เออ เดี๋ยวถามเบิ่งน้ำกันเราทุกคนมาให้มันสิได้จักสอบ <laughs> ลารุ่นรุ่น <laughs> โอ้ ฝนก็ครึมๆมาแล้วเนาะทุกคน ฝนก็คือสิตกนี่ อย่าฝ่าวตกเด้อเกี่ยวเขาแล้วก่อน เอ้า ไก่สุกตะลำ บ่บ้าความได้สอบหนึ่ง <laughs> ความได้สอบหนึ่งนี่ต้องโดนนะคะ <laughs> คน ได้กบตัวหนึ่ง <laughs> นี่ นับเป็นไปไรกบไปแล้ว นี่จ้าตะโกนงู <laughs> ได้กบตัวหนึ่งบางหนึ่งนี่ทุกคน <laughs> ได้กบตัวหนึ่ง เฮ้ย มีหญ้าให้งัวแล้วทุกคนนี่หญ้าหลายเลย อันนี้จ้า <laughs> หญ้าให้งัว อึบ วน <laughs> อีพอเสียกับบ่ใส่ซ้ำผลที่กันขาย นี่ไปน้ำกดน้ำกด <laughs> เขาเกี่ยวยาวเลยเนาะทุกคนเป็นไหยาวนี่ สาม อ่ะ เกี่ยวให้บางหนึ่งนี่ได้ประมาณหาสอบเนาะทุกคนให้ตัวนี้ ได้ประมาณหาสอบคุณน้องเอามามากินแล้ว <laughs> เอามามากินแล้ว จะ <laughs> ร้านตึก นี่ ตอนนี้เพิ่นจอดเอาเขาโลกเนาะทุกคน <laughs> เขาเต็มห้างบนเพิ่นยืนเนี่ยเพิ่นจอดเอาเขาใบคันธนาเดี๋ยวน้องสิเอารถมาค้นเอาเนาะนี่ เกี่ยวพวมไหนสองไฮ สองไฮสามไฮเนาะทุกคนได้อยู่จักสอบเดียวค่ะ สี่ห้าสอบหก เกือบเขาเจ็ดสอบจะบอก <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้จักสอบถ้าเบิ่งตอนท้ายๆนำกัน <laughs> จ้า โอ้เขากำเฮาแล้วก็เกี่ยวเขาเลย <laughs> เขากำ เขากำเกี่ยวปนกับเขาอันนั้นเลยเนาะทุกคนมันเกิดซับเขากำมันเกิดซับเนาะ อืม จ้า ฝนก็คือสิตกเนาะทุกคนหนคืมมาอีกแล้วอย่าฝ่าวเด้อ ให้คนเขาเกี่ยวเขาแล้วก่อนเนาะทุกคน เกี่ยวเขาเกี่ยวแล้ววันนี้งานต่อไปก็คือตากเนาะทุกคน <laughs> ตากแล้ววันนี้ นี่ พอไปดึงของใดนุกใดอิหยังออกเนาะ <laughs> มันกรีดทางเขา ยืนมองอยู่พี่ทุกคนเขาไปโมกาเขาไปไกลหุ่นเนี้ยเขาสิยับ <laughs> นี่จ้าเกี่ยวแล้วเด้อบัดนี้เออ โอ้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวแต่เนาะทุกคนอาจสิได้เกี่ยวประมาณให้หนึ่งสองไห้เพราะว่ามันบ่สุกกว่านี้พอแล้วบ่ให้เขาเกี่ยวด้วยเนาะทุกคนป้าไปให้มันสุกพร้อมกันแล้วเราก็มาเกี่ยวมือเอง แหมลงในกบอีกแล้วทุกคน <laughs> ลงในกบอีกแล้วนี่ อันนี้เนาะลงในกบ เขาลงอีกแล้วทุกคน แล้วไปเบิ่งเพราะว่ามันเป็นเขาคนละแนวเนาะทุกคนแบ่งออก เขาคนละแนวมันเขาพันธุ์ดำกับเขาพันธุ์ขาวนี่ เข้าไปใกล้ๆ <laughs> เข้าไปใกล้ๆอืม อึ๊บ เขาจอดแล้วเขามาไล่ <laughs> สิบสอบสิบสอบแล้วเนาะทุกคน อืม นี่จ้าทุกคนสภาพต้นเกียร์แล้ว <laughs> โอ้มื้อนี้ก็ท้องฟ้าเป็นใจเนาะทุกคนฝนอย่าตกมากก็พอเนาะนี่ โอ้ สามไฮได้สิบสิบเอ็ดสอบเนาะทุกคนเออสิบเอ็ดสิบสองยังอยู่ในถังเนาะทุกคน สามไฮตัวนี้ นี่ เพียงนี้แหละเนาะทุกคน ได้สิบเอ็ดสิบสองสอบ <laughs> ถือว่าหลายๆเติมเนาะทุกคนเลย นี่ เอาลงเลย สิบเอ็ดสอบปลายเนาะทุกคนสิบเอ็ดสอบครึ่งปลายหน่อยหนึ่งนี่ <laughs> เขาพันดำเนาะทุกคนตัวนี้ ต่อไปเคี้ยวขาวพันขาวบัดนี้ ตัวนี้เป็นขาวพันดำ นกสิบ่ได้มากินของเฮาได้บัดนี้ <laughs> อืม อืม ไปหือซ้ายต้องเอาเห็ดนกเห็ดไรนกออกเนาะเพราะว่ามันสิกัน มันกรีดเขาเกี่ยวเขา ไปหือซ้ายออก <laughs> เห็ดแต่ก็หือออก <laughs> เพราะว่ามันเวลานั้นเขาเกี่ยวเขาก็ลงมาเก็บออกเสียเวลาเนาะเขาไปเก็บออกให้เลย เก็บออกจ้านี่โอ้โห
โอ้พักอันนี้
ขะแยงหลายๆเขาเหยียบพี่เบ้อทุกคนคัดเกี่ยวนี่โอ้ซ้ำสิกรีดแล้วขะแยง ขะแยงหลายๆเขาเหยียบ <laughs> รถเหยียบเบิด <laughs> นี่ น้ำก็ยังเต็มไหหน้าอยู่เนาะทุกคน ไป ไปหนองสาวแล้ว เอาสิยาไปทางนี้ดอก หญ้าหลายๆทุกคนวันนี้บ่มีบ่อึดบอลเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้ <laughs> บ่อึดบอลเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้นะหญ้าเต็มเด้ยซ้ำสิกิน <laughs> บาย บอนใดที่ยังเขียวๆแบบนี้บ่ได้เกี่ยวเนาะทุกคนสิเกี่ยวมือเองบัดนี้ <laughs> ฝนขึ้นมาแล้วฝนสิตก ไป อึบ เก็บออก <laughs> ไปเก็บสิ่งที่เฮาเฮ็ดออกเนาะทุกคน <laughs> เฮ็ดแต่ก็เก็บออก จ้ะ อู้ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นเขาพันพันขาวเนาะทุกคนเนาะนี่ตัวเฮานี่ เกี่ยวไปแล้วอันขาวพันดำ วันนี้แย่ขาวพันขาวเนาะวันนี้ขาวพันดำเฮาได้สิบสิบสอบปลายซะ สามไห้ค่ะสิบสอบปลาย ดีอยู่โฮมกกใหม่พี่ทุกคนอยากเขาอันนี้บ่อยากเข้าไปไกลที่จริงก็อยากเข้าไปไกลอยู่แต่ว่ายานอีพอได้หายอีพอยืนคุมอยู่ <laughs> อีพอแล้วสิหายคนมาทุกคนจ้า อากาศก็ตอนนี้ก็ร้อนแต่ว่าท้องฟ้าครึ้มคือฝนสิตกเนาะทุกคน ตอนนี้แดดอยู่ค่ะแต่ว่า ขี้ฟ้าท้องฟ้าลำเบื้องดำเบื้องแจ้งเนาะทุกคนย่านฝนมันตกใส่อยู่ <laughs> อ่านี่จ้าทุกคนสาคันทดีเพิ่นก็ถ่ายคลิปพวกคนไปเนาะคุณฝากเขาไปติดตามเพิ่นเด้อทุกคนเด้อฝากเขาไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่เนาะ
บรรยากาศงาม
<laughs> นี่จ้า
ไปได้สอนนะเด็ก
สามไห้หันได้สิบสอบแหละ
แม่นบ่
เออ
โคตรซ้ำให้สองเทื่อนี่บ่
สิบ แมนเขาพันดำมันสามไห้ได้สิบสอบแหละ
ขนาด สองจ้าซ้ำให้สองก้อน
<laughs>
ทำมันมันจะได้จักสอบ
ยังบ่ฮู้คือกันเนาะว่ามันสิได้จักสอบเนาะทุกคนเนาะ
เอาเอาว่าตกก็แค่นั้นมันมันมันจะได้จักสอบ
แต่ว่าเบื้องนี้แม่เราบ่ทันให้เกี่ยวเพราะว่ามันยังเขียวอยู่นี่ทุกคน
ยังเคี้ยวเหมือนกัน
เออนี่นี่เบื้องให้ก็คามนี่มันยังเขียวอยู่
เคี้ยว
แม่น นี่ทุกคน มาเอ่อให้ตัวใดบ่ทันได้เกี่ยวเฮาก็สุกเฮาก็สิเกี่ยวเองเนาะทุกคนนี่จ้ะ ให้รถเพิ่นเกี่ยวแต่ซ้ำนี่แล้วก็ให้เบื้องดุมข้างหัวอันก็สิบ่ได้เกี่ยวอีกเนาะเพราะว่ามันบ่ทันสุก เกี่ยวแต่สายกลางนี่เลยเนาะทุกคน สายกลางนี่เลย จ้ะ เมื่อกันวันนี้ทุกคนสิไปค้นเขาขึ้นรถ <laughs> ไปค้นเขาขึ้นรถเนาะน้องชายเอารถลงมาใส่เขาเลย ค้นขึ้นมาไว้น้ำเนาะทุกคนอย่าฝนมันตกห่ำ
ขอให้เป็นตัวประกอบเสร็จ เป็นตัวประกอบไปเถอะ
<laughs> ไป <laughs> นี่ตัวประกอบแล้ว
เอาไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
<laughs> ไป
มาจะเป็นตัวประกอบนะ ตอนนี้กันจะไปค้นเขาทุกคนนะ
ไปค้นเขาเออ
ไปเลยจ้าของไฟหา
คาดว่านาสิบ่ทันเนาะเพราะว่าน้องค้นขึ้นสิบ่ได้ <laughs> เขาจิ้มสอบ
เขาซิสอบน้องคนแหละ ไปกบแถวนี้พวกกัน
เออแล้วไหลสองสามตัวละ อ่าหุ่นน้องชายค้นญี่ปุ่น <laughs> ค้นแล้วแล้วทุกคนเนอะ เขาซิบสอบเนาะค้นมายาก <laughs> ย่านแต่มันดมขี้ไทยขี้อันนั้นขี้ตมเนาะทุกคนเพราะว่า รถเกี่ยวเขามันก็เหยียบแล้วก็ ดินมันก็ลมแน่เนาะย่านแต่มันลม ไปแล้วไปเลย <laughs> อุ่นจ้ะ เกี่ยวออกได้หูซื้อมาแปดเนาะทุกคน <laughs> เกี่ยวออกได้หูซื้อมาเป็นแปดเนาะ คลิปเนาะทุกคน นี่น้องใส่ เอารถลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวค้นไปแล้วรอบนึงเนาะทุกคน ค้นไปแล้วรอบนึงรอบนี้ยังสามสอบ <laughs> รอบนี้ยังสามสอบ เดี๋ยวยังอยู่ในรถเขาอีกเนาะ จ้า ปาดดินเป็นตะหยานดม ตอนนี้รถก็เกี่ยวให้สุดท้ายเลยเนาะทุกคนเกี่ยวสีแดงนะ จ้ะ เออ แล้วแหละเราเย็นค่ะเจ้าหน่อยแล้วก็สิเอามาให้เฮาเด้อ คงจำนั้น ตัวยินในรถก็คือสิให้เขาหันได้เอามาให้ <laughs> ได้แต่ซ้ำเนี่ยแหละเนาะทุกคน นี่จ้ะ <laughs> เบิดแล้วทุกคน ที่เดือมันยังอยู่ในรถน้ำเขาผุนเนาะ <laughs> คนรถน้องขึ้นบ่ทัน <laughs> ขึ้นบ่ทันด้วยคนไปเอาเขาเนาะทุกคนเนาะ มาสิขึ้น มาสิขึ้นกด
เลยเก็บห้อยบ่
บ่มีบ่ยามแดงจังมาไต่ห้อยหลายอยู่เนาะ
โอ้พวกห้อย
เนี่ยทุกคน มาสิแดนขึ้นรถน้ำนอง <laughs> น้องบ่ทันแดนบ่ทัน <laughs> สิไปใส่เอาเขาเนาะทุกคนเขาอยู่เทิงรถเกี่ยวเขา จ้ะ ไปค้นเขาลง นี่ รถจอดแล้วแล้วเขาสิขึ้นไปโดด <laughs> นี่ เนี่ย ถ้าสิค้นลงให้อ่ะ นี่จ้ะทุกคน
เอากันเด้อ อ้าวน้องไปเดี๋ยวยัง น้องไปเดี๋ยวยังเคยคนเนาะทุกคนหาเขาอยู่ในรถไปไม่รถเกี่ยวเนาะ
เออทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นเอาไปค่ารถมาเลย <laughs> เนี่ยแหละจ้า นี่ น้องทราย ฮะ <laughs> อันนั้นในกระปู <laughs> ในกระปูมาตัวหนึ่งเลย
เฮ้ยต้องพ่ออะไรกับพ่อ
<laughs> อ่าเมื่อเดียวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมันง่ายๆนึง
คนกระปู <laughs> บ่ตายเซยเนาะ
เกือบจะอยู่เพื่อนคอยถือเมื่อคอย
<laughs> นั่นน่ะมาเกิบสักคำถือของเราเมื่อเนาะทุกคนนี่ไปเมื่อวันนี้ทุกคน เออ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าเฮาสิได้จักสอบแล้วก็ค่าสีเพิ่นสิเอานำเท่าใดเนาะไป อืม นี่จ้า เดี๋ยวไปขึ้นนั่งรถน้ำเนาะ <laughs> อ่ะบ่ขึ้นดอก <laughs> บ่ขึ้นดอกเดี๋ยวตกรถเนาะฝอแลน <laughs> ไป โอ้ ไปเลย ยางน้ำกลนรถเขาอยู่นี่เด็ดเนาะทุกคน <laughs> ไปแล้ว น้องทรายก็ไปแล้ว สิบห้าสิบหกสอบบ่คือสิได้อยู่ดอกเนาะ สาวบ่ <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะทุกคน อ่ะไปแล้ววันนี้ไปเบิ่งน้ำกันว่าไหนจักสอบเนาะอ่านี่จ้าทุกคนเขาของเฮาเกียร์แล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะว่ามันสิได้จักสอบ มานับ
บ่นับเออห้าสินับเพื่อให้คลิปเฮามันยาวๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บ่นับดอก
เออนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต่เบื้องนี้ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ด
นี่เด้
นี่จ้าทุกคนได้สาวเอ็ดสอบ
นี่เด้มันยังไงสอบหนึ่งสอบหนึ่ง
สอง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 สอบครึ่งกับบอลนี่อีกครึ่งหนึ่งเนาะทุกคนนี่จ้ะเขาหน้าแสงเฮาบ่แม่นเขาหน้าแสงตัวนี้เฮาบานตั้งแต่ แต่ปีใหม่แล้วพุ่นเนาะ
มันแต่เดือน เดือนเดือนได้แบบเดือนเดือนเดือนหา
นั่น อืม
เดือนหา
ถือว่าเขาหน้าแสงเนาะทุกคน
มันเป็นของน้าแซ่
นี่จ้าเกี่ยวแล้วเดี๋ยวก็มาใบเลี้ยวสิตากเนาะวันนี้ทุกคนตากเด้อวันนี้ในเช้าเอ็ดสอบจ้าส่วนราคา
หาข้อสอง
ค่าน่ะ เช้าสองเออเช้าสองสองครึ่ง <laughs> บอกหมัวไปเลยส่วนราคาค่าค่าสีค่าเออค่าปันเนาะทุกคน คือสิแม่นสอบหนึ่งเช้าสี่สิบสี่พันเนาะ
ห้องจะเป็นสิบสี่เพราะว่าเราเอาบกสิบสี่
ประมาณนี้ ประมาณสอบหนึ่งสิบสี่พันเนาะทุกคนเออเช้าเอ็ดเช้าสองสอบก็สองแสนปลายเนาะทุกคนจ้ะ สอบหนึ่งสิบสี่พันแต่ก่อนเขาเอาเขาเนาะวันนี้เขาบ่ได้เอาเขาทุกคน วันนี้เขามาเอาเป็นเงินสอบหนึ่งสิบสามพัน
สิบสี่
สิบสามสิบสี่พันเออขั้นขั้นเขาขั้นเขาหน้านะคะสิบสามพัน มีเขาหน้าแสงนี่จ้ะทุกคน นี่เด้อ เกี่ยวแล้วแล้ว นี่จ้ะสำหรับคลิปนี้เฮากับบุมีอหย่างใดเนาะทุกคนมีแต่สำนี้แหละขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามเด้อไปก่อน บ๊ายบาย